วันนี้จะไปตลาดค่ะ ป้อม เป๊ะ ใครไปตลาด ใครไปตลาดเป๊ะเหรอ ป้อมเหรอ
ไปมาแล้ว
ไปไม่ได้เหรอ แล้วป้อมไปไหนอะ เออพี่กำลังจะไป ไม่รู้ว่าน้องเขาตื่นยัง ใครร้อง ดำ
เอาสิไปตลาดเหรอเจ๊ มาสิเฮ็ดแนวกินก่อน
เห็นเดี๋ยวในสิย่างไปถ่ายเดี๋ยวสิถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ
โอ้ย อันเราสิไปตลาดเราเห็นเราไปซื้อน้ำปลามาเฮ็ดน้ำ
เดี๋ยวอันจะนะจะโทรหาข่อยเดี๋ยวข่อยสิย่างถ่ายคลิปไปเรื่อยๆ
เขาก็สิซื้อมาใหม่ เออเดี๋ยวสินำคนไป
อะไรดำ ดำอะไรคะ
เออ
อุ้ยอุ้ยทำไมอะทำไม วันนี้จะไปตลาดนะจ๊ะนะจ๊ะ
ไปแต่เช้าให้
ข่อยจะย่างไปถ่ายคลิปกันยังแบบย่างไปเรื่อยๆเลยจะค่อยตามไป
กำลังนึ่งข้าวอยู่ซุปหน่อไม้
เดี๋ยว
เออแต่ใต้ไปซื้อยานั่งมา
เอาติ
ถ้ากินข้าวแล้วค่อยไป
กินเลยข่อยบ่กินข้าวเช้า
กินข้าวแล้ว
ก็เบิ่งแน่พุ่นผัวข่อยฮ้องอยู่โอกโอก
บัวข้าวเช้าเจ้ากินมันบ่เพิ่นตื่นมาแล้วข้าวเช้าเจ้ากินยามมื้อแลงห้ามแป้งทุกชนิด
เมื่อวานนี้ปลาตุงโก20 บาทใส่ <laughs> หน้าข่อยย่างไปเรื่อยๆเด้อ เดี๋ยวไปหาแมวก่อน ดำ โต กระโตอยู่ไหน อุ้ย ไปดูน้องๆก่อน ยาย ยายจ๋าตื่นยัง
อืมอ้าวก็เลยน่าจะสิไปใช้แต่เด้อ
ไปถ่ายคลิปตลาด
โอ้
ดุกดิก
พูด
ใส่ละ
ยำหนองพูด
ใส่
พูดดูดิคุณเลยนามาลูก
ดุกดิกมีกุ้งอยู่ในห้องอยู่ลูกจะไปหาวาสนาไหม โอ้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  หนูจะไปหาพี่วาสนาไหมพี่วาสนากุ้งแม่น้าต้มไว้แล้ว
ไปไหมคะ
เยอะแยะของกิน
ไปไหม
จะไปก็ไปนะเดี๋ยวนะกลับมานะ
เดี๋ยวเอาไปส่งเด้อ
จ้ากุ้งเนี่ยหันหนูต้มไว้เหลือไว้4 ตัว
จ้า บนนี้คืออีหยังบุ เด่นเลาะห้อง
ผู้นั้นก็คือกันคือ
ยำยำกันแล้วเนาะ
บุญจันทร์บุญจันทร์ลูก แหละ บุญจันทร์ เขาไปหาบุญจันทร์กันแป๊บหนึ่ง หนาเล่ายังกินอันนั้นเฮ็ดแนวกิน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ย บุญจันทร์ ไหวจัง
ขาแดง
พี่ตุ๊กติ๊กไปหาน้องนะลูกไหนไหน ไหนตุ๊กติ๊กไอออกกล้องให้น้าหน่อยเลยเลย อุ้ยใครหล่อจังเลยเนี่ยคนหรือหมูเนี่ยหมูหรือคนเนี่ย หมูหรือคนเนี่ยคนหรือหมูเนี่ยไม่อยากรักมันเลยไม่อยากรักมันเลยคนแก่เนี่ยคนแก่เนี่ยไม่รักละไม่รักแล้วเอาไปขายแล้วคนแก่เนี่ยไม่มีประโยชน์ละทำอะไรก็ไม่ได้ละ ไม่รัก ไม่รักเลยเด็กคนนี้ขาย 200มีคนจะซื้อไหมเนี่ย มีคนจะซื้อไหม200เนี่ย โอ้โอ้โอ้ชีหยอกโอ้ยผู้เฒ่าชีหยอก